สวัสดีครับครัวง่ายๆของนายต้มโจ๊กนะครับวันนี้โจ๊กมีวิธีการทำตับไก่ผัดใบยี่หร่ามาฝากนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยดีกว่าครับ ส่วนผสมอันดับแรกนะครับก็คือตับไก่นะครับโจ๊กล้างทำความสะอาดแล้วก็หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปลวกก่อนนะครับอันนี้นะครับใบยี่หร่านะครับโจ๊กเลือกใช้ใบค่อนข้างเล็กนะครับวันนี้เพราะว่าจะได้ใส่ไปทั้งใบเลยนะครับเหมือนใบกะเพรานะครับ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเครื่องผัดจะมี3อย่างนะครับกระเทียมพริกไทยแล้วก็พริกจินดาโขลกแหลกเอาไว้นะครับนี่นะครับ น้ำล้างครกครับผม พริกชี้ฟ้าหั่นแฉลบนะครับน้ำปลาครับ น้ำตาลเล็กน้อยนะครับ น้ำมันหอยครับ ซีอิ๊วดำครับ ซอสปรุงรสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันสำหรับผัดนะครับมีเท่านี้นะครับส่วนผสมแล้วก็จะมีน้ำส้มสายชูอีกอย่างหนึ่งตอนลวกกับตับไก่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับใส่น้ำส้มสายชูลงไปเล็กน้อยในน้ำเดือดนะครับจะช่วยให้ตับไก่เนี่ยรสคาวแล้วก็กรอบเด้งด้วยนะครับ น้ำต้องเดือดนะครับใส่ตับไก่ลงไปลวกได้เลยครับ ลวกจนสุกตามชอบนะครับถ้าใครชอบสุกมากๆเนี่ยก็สามารถลวกจนสุกแบบเวลดันไปได้เลยแต่ถ้าใครชอบแบบว่าเอาไปผัดแล้วให้นุ่มๆข้างในหน่อยก็ลวกแค่พอประมาณนะครับแล้วก็ไปผัดต่อให้สุกอีกทีนึงนะครับ ความแข็งมันจะแตกต่างกันนะครับถ้าเราลวกจนสุกไปเลยเนี่ยมันจะค่อนข้างแข็งกว่านิดนึงนะครับ นี่นะครับแต่ย้ำว่าต้องทำให้สุกนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ จากนั้นใส่น้ำมันลงไปนะครับเราจะเริ่มผัดกันแล้วนะครับ ตามด้วยเครื่องผัดนะครับรอน้ำมันร้อนแล้วก็ใส่ลงไปได้เลยครับ นี่นะครับ เราจะผัดจนกว่าเครื่องผัดนะครับ หอมนะครับแล้วก็เริ่มเหลืองเกรียมนิดๆนะครับ นี่นะครับประมาณนี้นะครับขั้นตอนนี้จะฉุนมากๆนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราจะนำตับไก่ที่เราลวกเอาไว้นะครับใส่ลงไปได้เลยครับ ผัดคลุกเคล้าให้พริกโดนทั่วๆกับตับไก่ก่อนนะครับ จากนั้นนะครับเราจะเติมน้ำล้างครกเป็นขั้นตอนต่อไปครับ นี่นะครับเร่งไฟแรงเลยนะครับเดี๋ยวเราจะปรุงรสกันแล้วครับ น้ำมันหอยนะครับหรือว่าซอสหอยนางรมนะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวครับ น้ำปลานะครับ ซีอิ๊วดำเล็กน้อยนะครับเพื่อเพิ่มสีสันแล้วก็กลิ่นเล็กน้อยนะครับตัดรสด้วยน้ำตาลนิดหน่อยนะครับผัดจนทุกอย่างเข้ากันดีนะครับ แบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราจะโรยพริกชี้ฟ้าที่เราหั่นแฉลบเอาไว้นะครับ แล้วก็ตามด้วยใบยี่หร่านะครับ ที่เราล้างทำความสะอาดไว้ก่อนหน้านี้นะครับ ใส่ลงไปได้เลยครับ ตรงนี้นะครับใช้ไฟแรงนิดนึงนะครับ เพราะว่าเวลาที่เราผัดใบยี่หร่าหรือว่าใบกะเพราแบบนี้นะครับ ถ้าเราใช้ไฟแรงเนี่ยกลิ่นจะค่อนข้างหอมนะครับ ผัดจนกว่าใบยี่หร่าจะสุกนะครับ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตับไก่ผัดใบยี่หร่าง่ายๆในแบบของนายต้มโจ๊กนะครับ นี่เลยครับ น่าทานไหมครับผม ส่วนผสมและอัตราส่วนต่างๆนะครับ โจ๊กเขียนให้ด้านล่างวิดีโอนะครับใน YouTube นะครับ แล้วก็มีขึ้นให้ในวิดีโอด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูตามขั้นตอนก็จะขึ้นอัตราส่วนให้เรียบร้อยนะครับ ถ้าใครอยากลองทำก็สามารถทำตามนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครอยากให้โจ๊กทำเมนูอะไรนะครับ อยากทำเป็นหรือว่าอยากให้โจ๊กทำให้ดูนะครับ สามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ โจ๊กจะไปหาวัตถุดิบมาทำแบ่งปันเพื่อนๆกันนะครับ วันนี้นะครับต้องขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมวิดีโอของโจ๊กนะครับ สวัสดีครับผม